สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า เดือนพฤษภาคมนะครับอย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก วี พี อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวปัจจุบันเปิดรับสมัครนักเรียนคอร์สออนไลน์ทองคำอยู่นะครับใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่ไลน์ด้านล่างได้เลย วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ Forex for you เทรดดีมีรางวัลใครที่สนใจตอนนี้เรามี PROMOTION ใหม่ๆมากมายเลยนะครับคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างครับและในส่วนของการรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเย็นวันนี้โดยรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะแบบ Risk on นะครับทุกท่านขออภัยครับไม่ได้ตกแล้วนะคือเปลี่ยนจากตัวของผสมเมื่อเช้านี้พลิกเข้าสู่สถานะแบบ Risk off โดยมีในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางการที่สถานะตลาดมีการพลิกแบบนี้นะครับเราจะสังเกตได้จากดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐครับทุกท่านที่ปัจจุบันยังคงอยู่ในทิศทางแดนลบแล้วก็มีการติดลบเพิ่มเติมนะครับอย่างตัวดาวโจนส์ติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ติดลบ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ติดลบเยอะที่สุดเลย หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ โดยได้รับแรงกดดันนะครับจากการที่ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับทะลุแนวต้านที่เรามองกันไว้ในช่วงเช้านี้ที่ระดับ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็เลยเป็นสาเหตุนะครับทำให้ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์เนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสามชั่วโมงแล้วครับทุกท่านการปรับตัวแข็งค่าของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับจะช่วยสร้างแรงกดดันให้กับบรรดาสกุลเงินหลักครับโดยเฉพาะในส่วนของตัวยูโรแต่ถ้าเราดูใน Finviz แล้วจริงๆเราจะเห็นว่ายูโรนะครับยังอยู่อันดับที่สามของตารางตัวที่อ่อนค่าที่สุดเห็นจะเป็นนิวซีแลนด์และก็ออสเตรเลียครับถ้านักลงทุนกำลังจะถามว่าเอ๊ะคุณครับแล้วแบบนี้เนี่ยสกุลเงินออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยจะฟื้นได้หรือเปล่าพอดีว่าผมไปช้อน buy เอาไว้นักลงทุนอาจจะต้องรอให้ในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยฟื้นก่อนนะครับถ้าเกิดตัวนี้ฟื้นมันก็จะเป็นการสะท้อนบอกเราอย่างหนึ่งว่าโอเคครับตอนที่ตลาดเนี่ยเริ่มที่จะคลายกำลังฝั่งขาลงแล้วนะก็มีโอกาสที่จะช้อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้ยังคงติดลบเยอะอยู่การที่เข้าไปช้อนสกุลเงินดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะมองว่าเป็นความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอให้ไปตกในส่วนของตัวแนวรับสำคัญก่อนแล้วค่อยพิจารณาดูอีกทีนึงครับแต่ถ้าถามว่าดอลลาร์เนี่ยคุณตอนนี้เลยเนี่ยแข็งค่ามากจริงๆหรือยังอันนี้ก็ต้องบอกกับนักลงทุนนะครับว่าอาจจะยังไม่สุดก็ได้นะเพราะว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยยังมีพละกำลังต่างจากยูโรไม่มากเท่าไหร่ครับก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าในระหว่างวันนี้เนี่ยถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงกับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ยูโรนั้นติดลบเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับในขณะเดียวกันครับราคาทองคำก็มีการปรับตัวร่วงลงมาอย่างชัดเจนเลยนะครับจากยอดเดิมที่เคยทำไว้ที่ประมาณ หนึ่ง พันแปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปด ครับปรับตัวลงทำจุดต่ำสุดใหม่ในระหว่างวันนะครับที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ครับตรงนี้เราก็ต้องมาลุ้นแล้วนะครับทุกท่านว่าตัวทองคำจะสามารถย้อนกลับขึ้นไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าการปรับตัวอ่อนค่าลงมาสามชั่วโมงติดแบบนี้เสียทรงเป็นทิศทางฝั่งขาเซลล์หรือยังนะครับคำตอบก็คืออาจจะยังครับทุกท่านต้องลุ้นนะครับว่าเป้าหมายต่อไปยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรถ้าหลุด หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วขึ้นสู่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เมื่อไหร่ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ผลดีของราคาทองคำครับและนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดประจำช่วงเย็นวันนี้นะครับทุกท่านสวัสดีครับ